พบกับรายการพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะดิฉันนะคะพรทิพย์จงสันติสุขพยาบาลวิชาชีพค่ะและ
ครับผมวีระชัยจิตภักดีครับนักกายภาพบำบัดประจำ Parkinson Doctor คลินิกครับ
ค่ะอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการรักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยมีหลายวิธีนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวิธีการรับประทานด้วยยาซึ่งหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะเราได้พูดถึงการรับประทานยาที่ถูกต้องของคนไข้พาร์กินสันแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะนอกเหนือจากการรับประทานยาแล้วค่ะน้องนุกวิธีการทำกายภาพมีส่วนช่วยในการทำให้คนไข้พาร์กินสันดีขึ้นหรือไม่คะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วการออกกำลังกายหรือว่าการทำกายภาพบำบัดนะครับมีความจำเป็นต่อผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมากเลยครับพี่นาเพราะเนื่องจากว่าผลการศึกษาหรือการทำวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าการทำกายภาพบำบัดช่วยส่งเสริมให้ประสิทธิภาพของยาเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นเพราะนั้นเนี่ยผู้ป่วยพาร์กินสันเองเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่ายาที่รับประทานในกลุ่มโรคพาร์กินสันเนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องของสารสื่อประสาทใช่ไหมครับพี่นา
ใช่
การเคลื่อนไหวการออกกำลังกายและการทำกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะไปช่วยกระตุ้นนะครับให้สารสื่อประสาทหรือว่าตัวฤทธิ์ของยาเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวเดินอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นครับพี่นา
ค่ะน้องนุ๊กคะอย่างที่ทราบกันอีกเรื่องหนึ่งเนาะคนไข้พาร์กินสันเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความเสื่อมสมองที่ควบคุมการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะมีปัญหาในเรื่องของการเดินติดหรือว่าการเดินเซนะคะวิธีการทำกายภาพบำบัดเพื่อช่วยคนไข้
ครับผม อืม ครับ
สองปัญหาเนี่ยค่ะมีวิธีการอย่างไรบ้างคะน้องนุ๊ก
จริงๆแล้ววิธีการทางกายภาพบำบัดนะครับมีหลากหลายวิธีมากเลยครับที่จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการเดินนะครับให้เดินได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็การทรงตัวที่ทำให้ประสิทธิภาพของผู้ป่วยเนี่ยทรงตัวได้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันการหกล้มนะครับซึ่ง จริงๆแล้วในผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัยของตัวผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าผู้ป่วยพาร์กินสันมักจะอยู่ในช่วงวัยของผู้สูงอายุ
ใช
ก็จะมีค่วามเสื่อมของเรื่องของกำลังกล้ามเนื้อนะครับเรื่องของข้อเพราะนั้นเองเนี่ยนักในกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะมีการประเมินในส่วนนี้นะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์และทำการออกแบบท่าบริหารท่าออกกำลังกายให้เหมาะสมในแต่ละรายเพราะนั้นเนี่ยก็คือผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยก็จะได้รับโปรแกรมที่เหมาะสมเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อเข่านะครับข้อเท้าหรือแม้แต่ข้อสะโพกทำให้เขายืนเดินได้ดียิ่งขึ้นป้องกันการหกล้มได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากจะแนะนำว่าให้ผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยพบกับนักกายภาพบำบัดเพื่อทำการประเมินและก็จะได้รับโปรแกรมที่มีความเหมาะสมในแต่ละรายด้วยครับพี่นา
ค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะน้องนุ๊กในเรื่องของการประเมินคนไข้ในแต่ละรายนะคะปัญหาแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะถึงจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินเซหรือว่าการเดินติดแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาหรือการทำกายภาพที่น้องนุ๊กอธิบายก็จะแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะคุณน้องนุ๊ก
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไปเพราะนั้นเราสามารถเข้าพบปรึกษาแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดที่คลินิกนะครับของเราได้เลยครับ